มา
ครับผม
โอ้เด่นเป็นไงบ้างเนี่ยวันนี้ สู้ยิบตาเลย
ก็ ดูยิบตาเลยครับ
โอ้โหไปกินดีหมีจากนี่
อะไรครับ
ไปกินดีหมีจากไหนทำไมโอ้โห
ก็ตามสไตล์เหมือนเดิม
สู้แบบ เออสไตล์เด่นเลยนะ
ครับ ไปเรื่อยๆครับถ้าไม่โดนก่อนก็กลับมาได้
ฮะ เออกลับมาได้ใช่ไหม
โดนยกสองโดนครับ
สรุปสรุปสรุปโดนไหม
ยกสองโดนยังจังเลยครับสอง
โดนอะไร
โดนหมัด
โอ้โห
เมาเลยครับอ๋อไปที่หูตรงมุมตรงมุม
เรือ ฮะ
ว่าตรงมุมที่ผมยืนกัดฟัน
โอ้โหเออ
จ้องหน้าไปเลย
โอ้โห
ไม่ให้ตาลายครับ
โอ้โหกลับมาได้เฉยเลยเล่น
โดนโดนหนักเลยโดนโดนแบบมึนไปเลยครับ
เรือ เออ โอ้โหแรกๆเราคิดว่าจะกลับมาได้ไหมเนี่ยเอาหลังยกยกสอง
ความคิดผมอะคือยืนให้ได้สองยกนี่คือยืนกันหมัดเขาให้ได้
อืม
พอยกสามยังไงเป็นของเราแน่นอน
เออ โอ้รู้เลยนะรู้เลยนะ
ครับ พอยกสามอาวุธเขาน่าจะเบาเบาลง
โอ้โซนเรา เออ
พอหนึ่งสองอาวุธเขาจะหนักมาก
โซนเราเนี่ยคือสามสี่ห้าเลย
ใช่ตัวเราคือจับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
เออ โอ้โหเด่นคนเดิมกลับมายัง
ยังครับ
เอ้ายังอีกเหรอ
ยังครับผม
โอ้โหชกแบบนี้แล้วใครไปสู้เราอ่ะชกแบบวันเนี้ย
หลักเหลี่ยมยังไม่มา ยังไม่มา
ยังอีกเหรอ โอ้โห นี่ถ้าเกิดมาจะขนาดไหน เอ้าอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
แรกว่าสามหมื่นแค่หมื่นเดียว
เอ้าสามหมื่นฮะเอาไหม
เห็นแค่หมื่นเดียวไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าทำไมอ่ะ
แม่เขาบอกมีอาเฉียดมาหมื่นหนึ่งแล้วก็
เอ้าแล้วใครให้หมื่นหนึ่ง
ลองตามหลังมาอีกสองหมื่นก็มีกัน
อาชีพสามหมื่นแต่ว่าได้มาหมื่นเดียว
ครับได้แบบ
อีกสองหมื่นคุณแม่ไปตามให้ยังไม่
อีกสองหมื่น ได้ยังฮะ ได้ยังฮะ
เงียบเลยค่ะ
เอ้า เหรอ
ไม่ได้นะเด็กต้องเอามาให้เด็กด้วยนะคะโครงการให้อัดฉีดเด็กอะเด็กต้องซื้อนมให้ลูกกินนะ
เออ อ๋อนี่นี่วงการมวยถือว่าเป็นวงการสุภาพบุรุษเลยนะครับ ผมคืออาชีพเด็กเด็กต้องต้องให้เด็กนะฮะ
ใช่ อีกสองหมื่นอ่ะ อีกสองหมื่น
อ่าได้ได้จากใครเอาหมื่นหนึ่งเนี่ยได้จากใครจำได้ไหมจำได้ไหมหมื่นหนึ่ง
ได้จากใคร จำไม่ได้แกเห็น
จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้
แกอยู่
แต่อีกสองคนนี่ จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
แต่แต่แต่ได้มาหมื่นหนึ่งละ
นาทีนั้นดีใจจำใครไม่ได้อยู่
ได้มาหมื่นหนึ่ง
โอ้ปกติ
แล้วไง
ได้เยอะ
เซียนมวยเนี่ยคือเป็นที่พึ่งของนักมวยด้วยนะ
ครับ
ปกติเนี่ยนักมวยที่มีแรงฮึดความพยายามเนี่ยก็คือได้ได้เงินอาชีพจากเซียนมวย
ใช่ ใช่
เอ๊ะเขาลืมหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าอยากไม่รู้ว่าเขาลืมไหมถ้าเขาไม่ลืมก็ให้
ปกติปกติเซียนมวยนี่ ปกติเซียนมวยไม่น่าลืมนะ
ให้ผมสัก ให้ผมสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เออที่จริงแล้วเนี่ยน่าจะให้น้องนะครับใครที่อาชีพน้องไปเนี่ยต้องให้น้องนะโอ้โหถ้าเกิดจำได้วันหลังก็เอามาให้น้องแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับผม
นะ
ครับ
ปกติเซียนมวยเนี่ยเขาเขาเขาจะไม่ลืมเรื่องนี้ไง
ครับผม
ที่ผ่านมาไม่ค่อยลืม แต่วันนี้ทำไมเขาลืมก็ไม่รู้
ผมก็จะไม่ได้นะผมมีหน้าที่ต่อยอย่างเดียว
เออเอาเอาละครับไม่เป็นไรอ่ะอ่ะเรียนบอกแฟนมวยติดตามหน่อย
ก็ให้พี่น้องชาวแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับ ผมก็ยังกลับมาเหมือนเดิมได้ครับผม
กลับมาเหมือนเดิมนะที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดยังยี่สิบแปดครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
โอ้ยนักมวยชาวบุรีรัมย์นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเด็กก็กลับมาแล้ว ตอนนี้สักสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ก็
ร่างกาย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณเจ็ดสิบป่ะ
แต่มวยหักมาก็ยัง
ดีขึ้นหรือยัง
ก็ยังเสียวๆอยู่นิดหนึ่งครับ
อ่าวันนี้ขนาดเสียวนะขนาดเสียว
เสียวแต่ไม่ไม่ค่อยออกหมัด
เออเหรอ
ไม่ค่อยออกหมัดปกติผมจะออกหมัดนะครับ
เออ ใช่ใช่
ตอนนี้ยังแบบแบบยังกลัวที่จะออกหมัด
เออเสียวเสียวอยู่
เสียว
อ่ะโอเคโอเค
พอเราต่อยแล้วมันยังดูตึงๆนิ้วตึงเลย
อ่าเอายินดีด้วยนะยินดีกับเด็กนะครับผม
ขอบคุณครับ